สวัสดีเพื่อนๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ แร็คท้ายผม ไปแล้ว หัก ไม่ต้องถอดกล่องออกแล้วก็มัดไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ หัก ตรงนี้ เห็นไหมในกล้อง ดูฝั่งนี้ก่อน น่าจะเห็น นี่ครับเป็นเส้นนี่ ตรงนี้เลย ปึ๊บ หักเรียบร้อย ดีนะมันหัก จากข้างล่างอ่ะ มันไม่หักจากข้างบนลงมางั้นนะพับไปเลย แต่ทีนี้ต้องเอากล่องไปฝากน้องไว้ก่อนนะน้องทำงานอยู่ใกล้ๆพอดี ใครที่หา แร็คอยู่นะครับแนะนำเลยนะครับ หาที่มีแบรนด์มียี่ห้อดีๆหน่อยของผมไป ใส่มานี่ไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรเป็นงานไทยทั่วไป ก็อย่างที่เห็นนะครับ เรียบร้อยใช้งานแค่เดือนกว่า หลังจากนี้ไปผมก็ต้องเก็บเงินซื้อแร็คศูนย์ใส่ทีเดียวเลย จะได้ใช้ยาวๆเจ็บแต่จบนะครับ เมื่อก่อนที่ผมจะรู้ว่ามันจะหักนะ มองกระจกไอ้เนี่ยมองข้าง เอ๊ะหันไปดูก็ ทำไมมันดิ้นแปลกๆก็เลยลองจอดรถดู อ้าว ปรากฏว่าเรียบร้อยหักแล้ว ดีไม่มีคนซ้อนปกติแฟนผมจะซ้อนตลอดนะวันนี้ผมมาทำธุระ ให้แฟน แถวบางกะปิ สังเกตเห็นนะกล่องทำไมมันดิ้นดึกๆๆๆก็เลยจอดดู นั่นแหละครับ เดี๋ยวคงเอากล่องไปฝากน้องมันไว้ก่อน พอดีมันทำงานอยู่แถวนี้พอดี โอเคถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว เข้าได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับ นี่ ดู มัดมา ใส่ต่อมาไม่ได้นะครับ ไม่งั้นร่วงแน่ นี่ครับ ดูอีกทีครับ หักจากล่างขึ้นข้างบน ผมก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มันหักแบบไหน ทำไมมันหักจากข้างล่าง เวลารถตกหลุมมันก็จะ กระแทก มันควรที่จะหักจาก ข้างบน ก็โชคดีไปครับ นี่ดู โอ้โห นี่นะครับ ดูสภาพ <coughs> หลังจากถอดออก โอ้โห หัก เรียบร้อย โรงเรียนจีน ก็ผมลืมบอกนะครับ แร็กที่เห็นไม่ใช่ของ SRC นะครับ พอดีผม เอารูปที่ ตอนที่ว่าแร็กหักเนี่ยครับ ไปโพสต์ในกลุ่ม <coughs> มีคนถามว่า เอ๊ะ ใช่ของ RSC หรือเปล่า เอ้ย SRC หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันเป็นงานคล้ายๆกันนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นงานเขาลอกเลียนแบบหรืออะไรไงครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อจากทาง SRC นะครับ อาจจะเป็นแบรนด์ลอกเลียนแบบ ของงาน SRC ก็เป็นได้ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ นั่นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ว่าไม่ใช่งานของ ทางบริษัท SRC นะครับ ก็ ใครที่มองหาแร็ก อยากใส่ แร็กท้ายของ xadv 750 นะครับ ก็ขอให้มอง ดูแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ หรือไม่ถ้ามีเงินก็จัดแร็กศูนย์แท้ไปเลยครับ 10,000 กว่าบาท เจ็บแต่จบครับ